ราคายางวันนี้ประจำวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาการยางแห่งประเทศไทย น้ำยางสดหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้นะคะ ห้า กันยายน หกห้า ราคากิโลกรัมละ สี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ เป็นราคาที่สอบถามจากบริษัทและสมาคมยางคน ต่อกันที่ราคากลางเปิดตลาดยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สี่สิบหกบาทหกสตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดบาทสามสตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สี่สิบสองบาทยี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ถัดมามาดูราคาประมูลยางแผ่นดิบ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี สี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับลดลง สามสิบเอ็ด สตางค์ค่ะ ยางแผ่นดิบความชื้น สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สี่สิบห้าบาทสิบเก้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นดิบความชื้น ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สี่สิบสี่บาทสิบเก้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ซึ่งราคากลางเปิดตลาดของยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สี่สิบหกบาทหกสตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะ เรามาดูราคาประมูลยางแผ่นรมควัน ยางแผ่นรมควันชั้นสาม สี่สิบเจ็ดบาทสามสตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้นห้า สี่สิบหกบาทสี่สิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันฟองอากาศ สี่สิบหกบาทสองสตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันคัตติ้ง สี่สิบสามบาทเจ็ดสิบแปดสตางค์ต่อกิโลกรัม โชคดีร่ำรวยทุกท่านค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย